ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมาฝันเห็นแจกัน หรือได้ลูบคลำจับต้องแจกันงามงาม เพิ่นว่า ถ้าเป็นผู้ชายโสด สิได้พบเนื้อคู่ ถ้าเป็นหญิงโสด สิได้มีคนมาสู่ขอ ถ้าเป็นผู้มีครอบครัวแล้ว อาจสิได้บุตรหัวแก้วหัวแหวนเป็นศรีแก่ตระกูล เลขนำโชค เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า